สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน เอ้า ก็ได้เวลากลับบ้านนะครับ FC เนาะ ก็นี่ มองทะลุลงไปเลยครับ FC นั่นจะเป็นภูหลวงเนาะ มันอยู่คนละฝั่งกับภูตากหมอกนะครับ FC ไป ไม่รู้ทางก็หายไปไหนแล้วนะครับ FC เนาะ เดินตามทางมาดีๆ หาย โอ้ย <coughs> นะครับ ก็ไม่เป็นไร แค่นี้ ก็มองเห็นภูเขาแล้วนะครับ FC เนาะ มองไปด้านโน้นก็จะเห็นภูหลวงนะครับ มองทะลุไป โอ้ ก็ไม่หมานนะครับ FC หากิน หาผักหวานหาผึ้งก็ไม่หมานนะครับ FC เนาะ เพราะว่า <coughs> โอ้ ขอโทษครับ มัน <coughs> ผึ้งยังไม่เข้าเยอะนะครับ FC เนาะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกใส่นะครับ FC เนาะ ก็ไปกับช่างพงเนาะ ไปหาอยู่หากินก็เห็นผึ้งอยู่แต่มันไม่อยู่นะครับ FC ถ้า <coughs> ฝนตกใส่ก็น่าจะอยู่แน่ๆ นะครับ FC เนาะ ยังไม่ไปดูนะครับ FC ตอนที่เห็นกับช่างพงเนาะ ไปวันนี้เนี่ย เดินเดี่ยว ไม่ได้ทั้งผักหวาน ไม่เห็นทั้งผึ้งเนาะ ก็มัน บ้านผมเรียกว่ามันอึดนะครับ FC มันอึดแล้ว ผึ้งก็มันยังไม่เข้ามาทำรังเนาะ ดูบรรยากาศ ดูชมวิวนะครับ FC เนาะ โอ้ย ผมเดินอยู่นะครับ FC ก็มันลื่นใบไม้นะครับ FC เนาะ แถวบริเวณนี้มันจะลื่นเนาะ เพราะว่าใบไม้มันเยอะนะครับ FC ไม่เหมือนเดินอยู่หลังเขาเนาะ เดินอยู่หลังเขานี่ ใบไม้มันจะไม่ลื่นเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นที่ราบนะครับ FC โอ้ ครับ นี่ ชมวิว เห็นไหมครับ มองไปเห็นเลยนะครับ ภูหลวงนะครับ FC อันนี้เป็นภูหลวงเนาะ ครับ อันนี้เป็นตรงช่องนี้นะครับ FC มันจะเป็นระหว่างภูหลวงกับภูถ้ำพระนะครับ FC เนาะ เป็นลูกนี้เป็นภูถ้ำพระ มองลงไปด้านล่างนี่เขียวๆ นะครับ FC อย่าว่า เป็นป่านะครับ FC ต้นยางพารานะครับ FC เนาะ เขียวๆ ด้านล่างโน่นนะครับ FC มองไปก็เห็น โอ้ย นี่ครับ ก็มาถึงจุดที่ <coughs> ทางเดินนะครับ FC เนาะ ก็ทางเดินลงไปตรงบริเวณที่พวกผมเคยเดินเนาะ ที่เดินขึ้นมาต่อน้ำตรงนี้ เดินลงไปใส่ท่อน้ำนะครับ FC ที่พวกผมขึ้นมาต่อ วิวก็ช่วงแล้งเดี๋ยวนี้เนาะ FC วิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ FC เนาะ ก็มันแล้ง เดินก็เสียงดังนะครับ FC ไม่เหมือนช่วงฤดูฝนเนาะ โอ้ย ธรรมชาติ ไฟป่าก็มันยัง นี่ครับ มันมอดแล้วไฟป่า เพราะว่าฝนตกใส่นะครับ FC เนาะ ตอนนี้ก็ 4 โมง 5 โมง 4 โมงกว่าๆ ฮะ ไม่รีบนะครับ FC ไม่รีบเดิน เพราะว่ากลัวลื่น เดี๋ยวเป็นอันตรายเนาะ กลัวเจ็บนะครับ FC ถ้าลื่นเนี่ย ต้องค่อยๆ เดินขึ้นเขา ลงเขา นี่นะครับทางเดินเนาะ มันจะเดินทางก็ ทางเดินก็จะเป็นทางวัวเขา วัวเนาะ เพราะว่าเขาแต่ก่อนนี้เขาจะเอาวัวมาปล่อยนะครับ FC แต่นี่ทีนี้เขาไม่เอามาปล่อยแล้ว พูดง่ายๆ ก็เลี้ยงอยู่บนหลังเขา อยู่เขานะครับ FC เนาะ นี่ครับ โอ้ย เดินลงไปอยู่นะครับ FC ลงไปตรง เดินลงไปตามทางท่อน้ำดีกว่า มันจะได้เดินสบายนะครับ FC เนาะ เพราะว่าเดินลงไปตามนี้ ตรงนี้นี่ ลงไปตรงนี้นะครับ FC มันจะเดินยากนะครับ FC เนาะ เพราะว่ามันเป็นเนิน คล้ายๆ ว่ามันจะเป็นหน้าผาก็ไม่ใช่นะครับ FC เนาะ ก็เป็นก้อนหิน เป็นหิน มันเลยเดินยากนะครับ FC เนาะ มันลื่นใบไม้ด้วย นี่นะครับ หาอยู่หากินก็ลำบากนะครับ FC เนาะ ช่วงฤดูแล้งนี่ ไปครับ เดินกลับบ้านกันต่อ โอ้ย หาอยู่หากินก็แบบนี้แหละครับ FC เอาครับ ก็ใกล้จะถึงท่อน้ำแล้วล่ะครับ FC ท่อน้ำก็ต่อลงมาจากด้านบนโน้นนะครับ FC เนาะ ตรงเป็นตรงใบไม้เขียวๆ นี่แหละครับ FC ที่เอาท่อน้ำลงมาเนาะ เอาลงห้วยเลยนะครับ FC บ้านผม ต่อน้ำลงมา เอาท่อ ไม่ได้เอาขึ้นแบบนี้นะครับ FC